สวัสดีพี่น้องมณีผ้ามาสมเบิงจิริตวางไข่อ่ามณีก็เป็นมือเริ่มวางไข่เนาะพี่น้องเบิงจิรีดเบิงกไก่เลยพี่น้องเออเออครบเขียน ตัวสีดำพราะเป็นน่นจะสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่พี่น,น้นนองเดี๋ยวนี้จะสายพันธุ์ทองแดงอันนี้จะเป็นหัวอาหารเลยพี่นอ้อง นี่ถ้าจะมีขึ้นบอลไลน์บอไลนกันจะต้นใหญ่ๆนย,ย,ยพี่นอ้องมันมีตัวหน่อยตัวหน่อยก็มีเต็มบรายเนาะ คลิปนี้กันที่นี่ัาเนี่ยเ้ยพี่น้องพามาสมเบิงสิริวางไข่ฮะพ่อคันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อถ้าผานกดไลค์กดติดตามให้นี่ยเนาะ